สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ สามสิบ กันยายน ราคาทองคำสัปดาห์ที่แล้ว สดใสปรับตัวขึ้นทำ all time high ไม่หยุดขึ้นไปแตะ สองพันหกร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ ในวันพฤหัส ซึ่งปัจจัยหนุนก็มาจากการคาดการณ์ว่า เฟดจะต้องใช้ยาแรงลดดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายน สงครามอิสราเอลและฮิสบอลเลาะห์ ที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ทำให้มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเข้ามา แล้วก็จีนก็ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ด้วย ซึ่งจีนก็เป็นประเทศที่ใช้ทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกนะคะ แต่วันศุกร์เริ่มเห็นแรงเทขายทองคำออกมาแล้วนะคะ ราคาทองคำวันศุกร์ ปิดตลาด สองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ ลดลง สิบสี่ ดอลลาร์ค่ะ เงินเฟ้อ พี ซี อี เดือนสิงหาคมเพิ่มขึ้น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ออกมาน้อยกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเงินเฟ้อเป้าหมายที่เฟดใช้ดูก็คือ Core พี ซี อี เดือนสิงหาคมเพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับที่อาจคาดการณ์ไว้ แล้วก็มีการเร่งตัวสูงขึ้นจากเดือนกรกฎาคมที่เพิ่มขึ้น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าประเด็น เรื่องเงินเฟ้อตลาดก็ไม่ค่อยเป็นห่วงแล้วนะคะ เป็นห่วงเรื่อง เศรษฐกิจสหรัฐมากกว่า ทางด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust ขายทองคำออกมาวันศุกร์ ห้าจุดหนึ่งแปด ตัน ทำให้ทั้งสัปดาห์นี้ขายทองคำออกมา สามจุดสี่ห้า ตันค่ะ สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้หลักๆก็จะมีการแถลงของประธานเฟด ในคืนวันจันทร์ มีตัวเลขภาคแรงงานหลายตัวนะคะ ที่สำคัญน่าจะเป็นตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll เดือนกันยายนตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ตำแหน่ง แล้วก็ตัวเลขการจ้างงาน เอ ดี พี ที่จะประกาศวันพุธตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ตำแหน่งค่ะ แนวโน้มราคาทองคำคาดว่าน่าจะเริ่มเคลื่อนไหวลักษณะที่เป็น ไซด์เวย์ดาวนะคะ แนวรับ สองพันหกร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ สองพันหกร้อยสามสิบ ดอลลาร์ แนวต้าน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ และ สองพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมขายออกวันเสาร์ สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท ลดลง ห้าสิบ บาทค่ะ แนวรับ สี่หมื่นเจ็ดร้อย บาท สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน สี่หมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท และ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะ ถ้าลงทุนระยะสั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจากขายก่อนไปก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดลงทุนระยะยาว ก็แนะนำถือต่อไป สำหรับ Gold Future นะคะ เปิดฝั่งขายได้ที่ สองพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันหกร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ Gold Life Future เปิดฝั่งขาย สองพันเจ็ดร้อยสิบ ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า ดอลลาร์ค่ะ ถ้าจะเก็งกำไรฝั่งซื้อนะคะ อาจจะดูตรง แนวรับที่เป็น spot สองพันหกร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ เราก็ตัดขาดทุน สองพันหกร้อยสามสิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาททรงตัววันศุกร์อยู่ที่ สามสิบสองบาท สามสิบสี่ สตางค์นะคะ แนวรับให้ไว้ สามสิบสองบาท ยี่สิบ สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบสองบาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ สำหรับ ยู เอส ดี Future นะคะ เดือนธันวาคมแนวรับ สามสิบสอง บาท แล้วก็แนวต้าน สามสิบสองบาท สามสิบ สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ